สวัสดีค่ะทุกคน กลายเป็นไวรัลเลยนะคะ จากการที่ช่างภาพหนุ่มชาวรัสเซียได้เดินทางมาถึงประเทศไทย และได้ถ่ายรูปสาวไทย มองเห็นความสวยที่แท้จริงของสาวไทย ดึงความมีเสน่ห์ออกมา ที่ชาติไหนๆก็ไม่มีแบบนี้ ไม่ว่าจะเป็นฟิลิปปินส์ ลาว กัมพูชา ก็ไม่มีแบบนี้ โดยช่างถ่ายภาพคนนี้เป็นชาวรัสเซีย มีชื่อว่า Semyon จากบัญชี TikTok semyonrezchikov Photograph Semyon เขาเป็นช่างถ่ายภาพที่เดินทางไปหลายสถานที่เพื่อถ่ายภาพผู้คน การที่เขาเดินทางมาที่ประเทศไทยนั้น แต่ละคลิปมีคนเข้าไปดูหลายล้านเลยทีเดียว จนทางเพจของคุณหญิงกอบโกยได้ออกมาโพสต์ว่า taste ของช่างภาพหนุ่มชาวรัสเซียคนนี้ เขาจะดึงเสน่ห์ของความเป็นเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ คือใช้คำว่าความเป็นไทยดีกว่า ก็คือโครงหน้าที่มีเหลี่ยม แต่ไม่ได้เหลี่ยมจัด มีโหนกแก้มสูง แต่ไม่ได้สูงจัดสิ่งสำคัญก็คือตาที่ต้องเป็นประกายแล้วหวาน แต่หางตาเชิด ซึ่งเบ้าหน้าแบบนี้มีแค่สุวรรณภูมิเท่านั้น เป็นเอกลักษณ์ ฟิลิปปินส์ก็ไม่เหมือน ลาวก็ไม่มี กัมพูชาก็ไม่มี โครงหน้าแบบนี้ นี่คือโครงหน้าเอกลักษณ์ของความเป็นสาวไทย คือผิวสีน้ำผึ้ง แต่หน้าหวานหางตาเชิด โดยคลิปของช่างภาพเซมยอนที่มาประเทศไทยนั้น แต่ละคลิปมีคนดูหลายล้านเลย จนน้องมีนนพจิตสมบูรณ์เศรษฐ์พนักงานรักษาความสะอาด เขตสัมพันธวงศ์กลายเป็นไวรัลจากการที่ช่างภาพเซมยอนถ่ายรูปของเธอ ในขณะที่ทำงานกวาดถนนอยู่ที่เยาวราช ในอินสตาแกรมน้องฉัตรก็ได้มีการโพสต์ข้อความว่าแปลงโฉมน้องพนักงานกวาดถนนที่สวยที่สุด น้องมีนหญิงสาวผู้โด่งดัง จากการที่โดนฝรั่งขอถ่ายรูป ในขณะที่เธอกำลังกวาดถนนย่านเยาวราชอยู่ น้องฉัตรจึงรีบนำตัวน้องมีนมา makeover ครับน้องมีนพนักงานกวาดถนนกลายเป็นแรงบันดาลใจครั้งยิ่งใหญ่ น้องฉัตรฉัตรชัยเพียงอภิชาติ makeup artist ที่มีชื่อเสียงโด่งดังของเมืองไทย แปลงโฉมให้กับเธอ จากหญิงสาวผู้ทำงานหนักบนท้องถนน จนกลายเป็นนางฟ้ากวาดถนนที่สวยสะดุดทุกสายตา การเปลี่ยนแปลงครั้งนี้ไม่ได้เป็นเพียงแค่การแต่งหน้าทำผม แต่เป็นการปลุกพลังความมั่นใจ และศักยภาพที่มีอยู่ในตัวของน้องมีนให้เปล่งประกายออกมาสู่สายตาคนทั่วไปการแปลงโฉมของน้องมีนจึงเป็นมากกว่าการ makeover แต่เป็นการสร้างปรากฏการณ์ที่ทำให้สังคมหันมามองและตระหนักว่าความงามที่แท้จริงนั้นสามารถเปล่งประกายได้จากทุกๆคน ไม่ว่าจะอาชีพหรือสถานะทางสังคมใดๆก็ตาม การที่ช่างภาพเซมยอนเข้ามาถ่ายภาพที่ประเทศไทยนะคะ ก็มีทั้งคนไทยและชาวต่างชาติเข้าไปชมคลิปและคอมเมนต์กันอย่างล้นหลามเลยค่ะ แอดมินจะอ่านคอมเมนต์ให้ฟังเริ่มต้นจากคลิปของน้องมีนเลยนะคะคอมเมนต์แรกเป็นของชาวรัสเซียค่ะ บอกว่าสวยอ่ะ ฟันเหมือนไข่มุกเลย คอมเมนต์ต่อมานะคะบอกว่าสวยจังเลย เธอไม่ควรไปทำงานที่นั่นนะ มีคนเข้าไปตอบกลับคอมเมนต์นี้ว่าในนอร์เวย์ก็สาวสวยวัย ยี่สิบถึงยี่สิบห้า ปีทำงานบนรถบรรทุกขยะนะ มันไม่มีงานไหนที่แย่หรอก มีแต่อคติที่อยู่ในหัวของผู้คนนั่นแหละ คนรัสเซียอีกคนก็เข้ามาบอกว่าในประเทศไทยพวกพนักงานขับรถบรรทุกขยะก็หล่อและแข็งแรงมากเช่นกัน ชุดยูนิฟอร์มของพวกเขามีสไตล์มาก สามารถเป็นอินฟลูเอนเซอร์ได้เลยแหละโดยรูปลักษณ์และโครงสร้างของพวกเขาด้วย ส่วนอีกคนนะคะก็มาคอมเมนต์ว่าตอนนี้เราเจอเพชรแล้ว เธอเป็นสาวสวยเลย คอมเมนต์ต่อมานะคะบอกว่าเธอสวยโดยไม่ต้องแต่งหน้า นี่คือสิ่งที่ทำให้ผู้ชายทั่วโลกตกหลุมรักเธอ ต่อมาแอดมินจะอ่านคอมเมนต์ของคนไทยนะคะ บอกว่าไฮโซสุดฤทธิ์เมืองไทย คนกวาดถนนสวยแถมพูดอังกฤษได้แบบไม่เคอะเขิน เออ เธอมันเลิศ คอมเมนต์ต่อมานะคะบอกว่าถ้าน้องได้แต่งหน้าเป็นนางแบบคงจะปังมากเลยเนาะ คนต่อมาค่ะบอกว่าน้องคนนี้กวาดถนนแถวเยาวราชผมเห็นหน้าทุกวัน คนต่อมานะคะ ถ้าเป็นอยู่เมืองนอกมหาเศรษฐีตามขอแต่งงานอ่ะ หน้าตาสวยแบบนี้ rare item คอมเมนต์ต่อมาค่ะ สวยมากผิวสีแทน คมเข้ม บอกว่าเป็นนางงามก็เชื่อแบบนี้ จึงมาก คอมเมนต์ต่อมานะคะ ทำไมเรามองว่าน้องมีออร่าจัง ถ้าเข้าวงการนะ ดังสุดๆ สวยแบบอินเตอร์มาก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 คอมเมนต์ต่อมาค่ะ ทำไมยังไม่มีคนส่งน้องลงประกวด หน้าไปทางนางแบบนางงามมาก ซึ่งคลิปที่ถ่ายภาพน้องมีนนี้ คนเข้าไปดูมากกว่า สี่ล้านเลยค่ะ ต่อมานะคะ คลิปนี้มีคนเข้าไปดูมากกว่า สอง ล้าน แอดมินจะอ่านคอมเมนต์ให้ฟังนะคะ คอมเมนต์แรกค่ะบอกว่า เคยเจอผู้หญิงไทยที่เดอะมอลล์บางกะปิ ใส่เสื้อยืดสีขาว กางเกงยีนหน้าไม่แต่ง ม้วนผมขึ้นสูง หนุ่มจีนมองเป็นกลุ่มเดินตาม เดินไปไหนต่างชาติมองหมด ออร่าจัด คอมเมนต์ต่อมานะคะ สาวไทยในมุมมองต่างชาติ เธอสวยน่ารักมาก คอมเมนต์ต่อมาค่ะ มาที่ไทยประเทศเดียว คุณก็ได้ถ่ายรูปสาวสวยเกือบทั่วโลก คอมเมนต์ต่อมานะคะ เย่เย่สาวไทยน่ารักยิ้มสวยจังเลย คอมเมนต์ต่อมาค่ะ ยิ้มสยามไม่เหมือนชาติใดในโลก คอมเมนต์ต่อมานะคะ สวยทุกคน เด็กสมัยใหม่ กล้าแต่ง กล้าคิด และกล้าพูด ที่สำคัญเด็กรุ่นใหม่พูดได้หลายภาษา จากใจคุณแม่ที่มีลูกสาวรุ่นนี้ คอมเมนต์ต่อมาค่ะ น้องสำเนียงภาษาได้จนไม่คิดว่าคนไทย แต่ความร่าเริงสดใส คือไทยแท้ น้องน่ารักมาก คอมเมนต์ต่อมาค่ะ ที่นี่ประเทศเมืองแห่งยิ้มสยาม และหญิงไทยที่สวย คม เข้ม ผิวสีแทน ขอบคุณเซมยอนที่ทำให้ทั่วโลกรู้จักประเทศไทยมากขึ้น คอมเมนต์ต่อมานะคะ นี่เป็นสไตล์ของคุณช่างภาพคนนี้ คือทุกคนต้องผิวสีน้ำผึ้ง สวยคมแบบคนใต้ คอมเมนต์ต่อมาค่ะ นี่แหละสเปคฝรั่ง สังเกตเลย ทรงนี้ไทยแท้พิมพ์นิยม ส่วนคลิปที่ไปถ่ายรูปของผู้ชายคนนี้มีคนรัสเซียเข้ามาคอมเมนต์ว่าเขาหล่อมากเลยอ่ะ คอมเมนต์ต่อมานะคะเขามีสไตล์อย่างชัดเจนคอมเมนต์ต่อมาค่ะร่มสีชมพูของเขาทำให้เขามีเสน่ห์ คอมเมนต์ต่อมามาจากคาซัคสถานนะคะบอกว่าเขาเป็นผู้ชายที่หล่อมาก คลิปที่ไปถ่ายรูปสาวสวยคนนี้นะคะมีคนเข้าไปชม หนึ่งจุดสอง ล้านเลยค่ะ คอมเมนต์แรกค่ะขอบคุณที่ทำให้เห็นว่าสาวไทยสวยขนาดนี้ คอมเมนต์ต่อมานะคะรอยยิ้มของคนไทยสวยงามมาก ต่อมาเป็นคอมเมนต์ของคนไทยนะคะเข้าไปบอกว่า ดูคนขับจะมีงอนละแล้วก็มีคนเข้าไปตอบกลับคอมเมนต์นี้ว่าพ่อเขา ต่อมาก็มีคนเข้ามาเสริมอีกว่าหน้าเหมือนกันขนาดนั้นงานไม่งอกนะพ่อลูกกันแน่ๆคอมเมนต์ต่อมาค่ะช่างภาพไม่กลับประเทศแน่ และคอมเมนต์นี้บอกว่าเสน่ห์ของ Thailand เมื่อมาแล้วไม่สามารถกลับได้ง่ายๆนะคะ ส่วนคลิปนี้ของช่างภาพเซมยอนมีคนเข้าไปชมคลิป หนึ่งจุดสอง ล้านค่ะ คอมเมนต์นี้นะคะเป็นคอมเมนต์ของคนรัสเซียค่ะเธอบอกว่าสวยที่สุดสาวเกาหลีแต่งตัวดีมารยาทงามซึ่งคนรัสเซียคนนี้นะคะเขาเข้าใจว่าเป็นสาวเกาหลีค่ะงงมาก ต่อมานะคะเป็นคอมเมนต์ของคนไทยค่ะบอกว่าสวยสไตล์ไทยแท้ๆคนนี้ตอนไม่ยิ้มหน้าเธอดูเด่นมากแอบถ่ายได้ feel จริงๆคอมเมนต์ต่อมานะคะน้องเขินไม่ยอมจับมือช่างภาพเลยช่างภาพหล่อน่ารักมากๆคอมเมนต์ต่อมาค่ะคนถูกถ่ายก็สวยทุกคนคนถ่ายก็หล่อไม่ไหวค่ะ คอมเมนต์ต่อมานะคะสเปคพี่แกคือแนวนี้ชัวร์หน้าไทยๆคมๆ ต่อมาคนนี้นะคะมีคนเข้าไปชมคลิปถึง หนึ่งจุดสาม ล้านค่ะบางคนก็บอกว่าเหมือนแองเจลิน่าโจลีบางคนก็บอกว่าเหมือนหลานของไมเคิลแจ็คสันค่ะ คอมเมนต์นี้จากคนรัสเซียนะคะบอกว่าโอ้ฉันเพิ่งไปร้านกาแฟแห่งนี้มาเมื่อเร็วๆนี้เอง มีคนเข้าไปถามกลับคอมเมนต์นี้ว่าคุณโดนถ่ายรูปไหมและเจ้าของคอมเมนต์ก็มาตอบว่าเปล่าฉันแค่เคยไปที่นั่นและฉันยังจำผู้หญิงคนนี้ได้ด้วย คนรัสเซียคนต่อมาคอมเมนต์ว่าฉันทึ่งในความสวยของผู้หญิงธรรมดาทุกครั้งเลยอ่ะ คอมเมนต์ต่อมานะคะมีแต่คนสวยๆทั้งนั้นเลยมีคนเข้าไปตอบกลับว่าลองนึกภาพดูว่าชีวิตของพวกเขาช่างง่ายดายเพียงใด มีอีกคนเข้ามาเสริมอีกว่าฉันไม่เคยหยุดที่จะประหลาดใจกับสิ่งนี้เลย คนรัสเซียคนต่อมาบอกว่าโอ้พระเจ้าเธอช่างสวยจริงๆ คอมเมนต์ต่อมานะคะบอกว่าเธอเป็นหลานสาวของไมเคิลแจ็คสันหรอแล้วก็มีคนไทยเข้าไปตอบกลับว่าใช่ใช่หน้าคล้ายๆกัน ต่อมาคลิปนี้นะคะ มีคนเข้าไปชม หนึ่งจุดเจ็ด ล้านเลยค่ะ โดยคอมเมนต์ของชาวต่างชาติคนนี้นะคะ บอกว่าหลงรักดวงตาอันลึกลับคู่นี้ของเธอ ชาวต่างชาติคนนี้นะคะ คอมเมนต์ได้งงมากเลยค่ะ เขาบอกว่า ฉันไม่เคยคิดว่าจะมีผู้หญิงสวยขนาดนี้ในเปรู แล้วก็มีคนเข้าไปตอบกลับเขาถึง หกสิบ คอมเมนต์เลยค่ะ บอกว่านี่มันประเทศไทย คนต่อมาก็บอกว่านี่ไม่ใช่เปรูหรอก ผู้หญิงคนนี้เป็นคนขาว ไม่ใช่ผิวสีน้ำตาล คนต่อมานะคะบอกว่าพวกเขาทั้งใจดีและสวยงามจริงๆ ต่อมานะคะเป็นคอมเมนต์ของคนไทยค่ะ บอกว่าแล้วตาถึงมาก เจอแต่คนสวยๆ ภาพออกมาก็โคตรสวย คอมเมนต์ต่อมานะคะ สมกับเป็นช่างภาพฝีมือ ถ่ายออกมาแล้วขึ้นกล้องทุกคน สวยจึ้ง คลิปต่อมานะคะ คอมเมนต์แรกนะคะบอกว่า ประเด็นคือคนถ่ายหล่อมาก ถ้าบ้านๆไปถ่าย น่าจะโดนว่าห้ามถ่ายแต่แรก คอมเมนต์ต่อมานะคะ หญิงไทยมีเสน่ห์ ยิ้มสยาม อ่อนน้อม น้องสวยมาก มีคนรัสเซียเข้าไปคอมเมนต์บอกว่า แฟนของเธอนั่งอยู่บนรถมอเตอร์ไซค์ ดูเหมือนว่าเขาจะไม่พอใจมากในตอนแรกนะ คนรัสเซียคนต่อมาบอกว่า บ้าไปแล้ว พวกเขาสวยเหมือนในทีวีซีรีส์เลยอ่ะ ช่างสดใสจังเลย ส่วนคลิปที่ช่างภาพเซมยอนคนนี้ไปถ่ายนะคะ มีคนเข้าไปชมมากกว่า เจ็ด ล้านเลยค่ะ เยอะมากๆเลย คนไปคอมเมนต์ว่านางแบบแทบทุกคน ผิวสีแทน สวยคม มีคนเข้าไปเสริมคอมเมนต์นี้ว่า ตัวจริงของน้องน่ารักมาก พูดเพราะ ยิ้มให้กับทุกคนที่เจอ คอมเมนต์ต่อมานะคะ ไซมอน นายทำให้คนทั่วโลกรู้จักยิ้มสยามเมืองไทย และสาวไทยที่น่ารัก คอมเมนต์ต่อมานะคะ น้องน่ารักมากค่ะ ว่ายงามอย่างไทย เอกลักษณ์ของเราค่ะ คอมเมนต์ต่อมาค่ะ คนที่โดนถ่ายภาพถือว่าคุณโชคดีที่มีคนรู้จักไปทั่วโลก และเธอคือคนสวย ส่วนคลิปนี้นะคะ ที่ช่างภาพเซมยอนไปถ่าย มีคนเข้าไปดูมากถึง สิบห้าจุดเจ็ด ล้านเลยค่ะ เยอะจริงๆเลย คอมเมนต์นะคะบอกว่า และโทนหน้าเดียวกันแบบนี้คงสเปคต่างชาติ ส่วนคนต่างชาติคนนี้นะคะบอกว่า ประเทศไทยดินแดนสวรรค์คือเรื่องจริงที่สุด และคนรัสเซียก็เข้าไปคอมเมนต์ว่าทำไมทุกคนถึงไม่มีสิวและจุดด่างดำเลยอ่ะ ในครั้งต่อไป แอดมินจะมานำเสนอเรื่องอะไรบ้าง ทุกคนสามารถกด Subscribe หรือกดติดตามเพื่อที่จะได้ไม่พลาดวิดีโอใหม่ๆค่ะ